JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกๆคนนะคะ ค่ะวันนี้นะคะเรามาเรียน Let's go กันนะคะ วิชาภาษาอังกฤษกันกับ teacher จ๋านะคะ ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่องของอะไรนักเรียนดูนะสงสัยกันหรือเปล่าคะว่าสี่รูปนี้สี่ภาพนี้เป็นเรื่องของอะไร ค่ะแน่นอนอยู่แล้วนะคะก็คือ seasons เกี่ยวกับฤดูกาลนั่นเองค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับสี่ฤดูกาลว่ามีฤดูกาลอะไรบ้าง และแต่ละฤดูกาลนะคะ เราสามารถทำกิจกรรมอะไรได้ค่ะ ไปดูกันเลย อุ๊ยหนาวจังเลยอะนักเรียนคะจำลองสถานการณ์ สมมุติว่านะคะเราเนี่ยได้อยู่ในรูปนี้เป็นไงคะชอบแล้วสิมีหิมะตกด้วยนะคะ ค่ะในรูปนี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของอะไรคะ winter นะคะก็คือฤดูหนาวค่ะ เด็กๆพอทราบไหมคะว่าฤดูหนาวเนี่ยกิจกรรมที่ชอบทำทำอะไรนักเรียนดู อันนี้เลย skiing การเล่นสกีนะคะ เชื่อว่านะคะถ้าเราได้ไปเที่ยวแล้วเนี่ยเราก็คงไม่พลาดที่จะไปเล่นอยู่แล้วใช่ไหมล่ะคะ กิจกรรมที่2นะคะที่เราสามารถเล่นได้อีกก็คือ Ice skating ก็คือเล่นสเก็ตน้ำแข็งนั่นเองค่ะหุยอยากจะไปอยู่จังเลยนะคะ อากาศคงหนาวแล้วก็ได้เห็นหิมะจริงๆด้วยค่ะ ต่อมานะคะ ภาพนี้เลยก็คือ spring นะคะ ฤดูใบไม้ผลิ เด็กๆคะเรามาดูช่วงฤดูใบไม้ผลิเนี่ย กิจกรรมที่นะคะสามารถทำได้ก็คืออันแรกเลย flying kites ก็คือการเล่นว่าวเนื่องด้วยนะคะ อาจจะมีลมอากาศดีมากเลยค่ะ และอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะก็คือ planting flowers ก็คือการปลูกดอกไม้นะคะ เพื่อให้มันได้ผลิบานได้ดูสวยงามเลยล่ะค่ะ ต่อกันเลยนะคะ ฤดูกาลที่ 3 ค่ะ อันนี้ก็คือ summer เชื่อว่านะคะหลายๆคนนะคะคิดถึงทะเลกันแล้ว อยากจะไปเล่นน้ำทะเลกันแล้วกินอาหารนะคะซีฟู้ดกันอร่อย แต่ช่วงนี้นะคะยังไปไม่ได้เนื่องด้วยสถานการณ์นะคะโควิด-19 ทำให้เราต้องนะคะอยู่ที่บ้านแล้วก็เรียนออนไลน์กันอยู่ที่บ้าน ดังนั้นดูรูปไปก่อนนะคะ รอให้สถานการณ์มันดีก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปเล่นเนาะ อันดับแรกนะคะ กิจกรรมของการสามารถทำได้ในช่วงซัมเมอร์ภาคฤดูร้อนนะคะ ก็คือ go to the beach เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ ไปพักผ่อนหย่อนใจเล่นน้ำทะเลนะคะ ช่วงฤดูร้อน เพราะการเล่นน้ำไปเที่ยวทะเลเนี่ย มันสามารถผ่อนคลายได้ค่ะ ต่อไป water skiing ก็คือการเล่นอะไรคะ สกีน้ำนั่นเองนะคะ ค่ะ และฤดูกาลสุดท้ายค่ะ ฤดูกาลสุดท้ายนะคะ ดูจากรูปแล้วใบไม้เนี่ยร่วงหล่นจากต้นไม้นะคะ ก็คือ fall หรือ autumn ที่แปลว่านะคะ ฤดูใบไม้ร่วงค่ะ กิจกรรมส่วนใหญ่ที่ทำนะคะก็คือ picking apples ก็คือเป็นการเด็ดลูกแอปเปิลนะคะโตนะคะ ก็คือสามารถที่จะเด็ดไปทานได้ และอีกหนึ่งกิจกรรมก็คือ camping การเข้าค่ายนั่นเองค่ะ เป็นไงคะ 4 ฤดูกาล หลายกิจกรรมเลย ถ้าเป็นนักเรียน นักเรียนจะเลือกนะคะ ฤดูกาลไหน และแต่ละฤดูกาลนักเรียนนะคะ จะทำกิจกรรมอะไร ค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ หลังจากที่เราได้ดูรูปเกี่ยวกับฤดูกาลมาแล้ว เชื่อจ๋าจะให้นักเรียนนะคะ ได้ฟัง listen and chant ก็คือนะคะ การพูดเข้าจังหวะนะคะ What's your favorite season อันนี้คือชื่อเพลงของมันนะคะ ให้นักเรียนตั้งใจฟัง teacher จ๋าจะเปิดให้ฟังค่ะ เป็นการผ่อนคลายไปด้วยนะคะ
C. Listen and chant. What's your favorite season?
What's your favorite season?
I love winter.
I don't like winter at all.
Why do you hate winter?
Because I hate the cold. I like spring or fall.
What's your favorite season?
I love summer.
I don't like summer at all.
Why do you hate summer?
Because I hate the heat. I don't like summer at all.
ค่ะ หลังจากที่ฟังนะคะ หัวข้อของเราในวันนี้ค่ะ What is your favorite season? คุณชอบฤดูไหน Why และทำไมเป็นการบอกเหตุผล อันนี้teacher จ๋ายกตัวอย่างมานะคะ จากรูปนักเรียนเห็นเป็นไงคะ โอ้โห snowman เนี่ยเต้นกันใหญ่เลย หิมะก็ตก เชอจ๋าก็จะสามารถบอกได้ว่า I like winter because I like skiing. ฉันชอบฤดูหนาวก็เพราะว่าฉันเนี่ยชอบเล่นสกีนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นนักเรียนล่ะคะ เดี๋ยว teacher จ๋าจะให้นักเรียนได้ฝึกตอบกันนะคะว่า ถ้านักเรียนเจอคำถาม What is your favorite season? Why? นักเรียนจะตอบอะไร ให้นักเรียนจำนะคะ I like ตามด้วยฤดูที่ชอบ จากนั้นใส่ because แล้ว I like ก็คือกิจกรรมที่ชอบทำในฤดูนั้นค่ะค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า 49 ค่ะ ในหน้านี้นะคะ เชื่อจ๋าเนี่ยได้นำรูปภาพมาให้นักเรียน จากนั้นนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยตอบคำถาม teacher ให้ได้ ว่านักเรียนน่ะแต่ละฤดูกาลนะคะ นักเรียนชอบอะไร แล้วก็ทำไมถึงชอบฤดูกาลนั้นที่กากบาทนั่นหมายถึงว่านะคะ ไม่ชอบทำให้นักเรียนตอบช่องที่นะคะ ไม่ได้กากบาท teacher จ๋าจะมีเวลาให้ โดยทุกข้อ teacher จ๋าเขียนโจทย์ให้แล้วก็คือ What's your favorite season? Why?
ดังนั้นนะคะเรามาดูข้อที่ 1 กัน นักเรียนตอบในใจนะคะเพราะ teacher จ๋ารู้นะว่านักเรียนต้องตอบนะคะ ตอบด้วยนะ What's your favorite season? Why? นักเรียนคิดว่าประโยคนี้น่าจะตอบคำว่าอะไรคะ เฉลยเลยนะคะคำตอบนี้ก็ต้องตอบว่า I like winter because I like ice skating ต่อไปค่ะ ข้างล่างนี้เลยนะคะ ข้อ 3 กับข้อ 4 ค่ะ Spring ให้นักเรียนดูด้านล่างนะคะ Spring planting flowers กับ flying kite ตอบอะไรคะ ข้อนี้ก็ต้องเป็น I like spring because I like planting flowers อีก 2 ข้อค่ะ ข้อ 5 ข้อ 6 ข้อ 7 ข้อ 8 ส่วนข้อ 5 ข้อ 6 นะคะ นักเรียนตอบอะไรคะ What's your favorite season? Why? คำตอบคือ I like summer because I like water skiing และภาพสุดท้ายค่ะ Fall หรือ autumn นักเรียนจะตอบว่าอะไรคะ นักเรียนก็จะตอบว่า I like fall because I like camping นั่นเองนะคะ ค่ะ ให้นักเรียนนะคะได้สังเกตว่าประโยคคำถาม What's your favorite season? Why? เขาต้องการทราบว่านักเรียนชอบฤดูไหน และทำไมถึงชอบ นักเรียนก็สามารถบอกเป็นอะไรคะ บอกเป็นนะคะ กิจกรรมที่ชอบทำได้แล้วนักเรียนล่ะคะ ถ้าสมมุติว่าเชอร์จ๋าเนี่ยให้นักเรียนได้เลือก แล้วก็สร้างประโยคคำถามให้นักเรียน นักเรียนจะตอบว่าอะไร ดูข้อนี้กันนะคะ การบ้าน เชอร์จ๋าบอกว่าให้นักเรียนวาดรูปฤดูกาลที่ชอบ พร้อมบอกเหตุผลลงในสมุด และระบายสีให้สวยงาม โจทย์นะคะ What's your favorite season? Why? ก็คือเมื่อสักครู่นี้นั่นเองค่ะ นักเรียนก็วาดรูป จากนั้นนักเรียนก็วาดกิจกรรมนะคะ ที่อยู่ในฤดูนั้นระบายสีให้สวยงาม และอย่าลืมนำมาส่ง teacher จ๋าด้วยนะคะ เพราะว่านะคะเราจะได้นะคะ รู้ว่านักเรียนเนี่ยเรียนไปด้วย แล้วก็ทำการบ้านที่ได้รับมอบหมายด้วยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เชอจ๋าก็อยากจะให้นักเรียนนะคะ ได้ดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ เวลาออกไปไหนเนี่ยอย่าลืมสวมหน้ากาก แต่ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องออกไปไหนนะคะ เรียนอยู่ที่บ้านนะคะทำการบ้านทบทวนไปค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เชอจ๋าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า ดูแลตัวเองด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
Boom dia da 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 boom. Welcome to the wonderful world. Take your own and set it free. You and me, let's sing a song right now. Our song. Boys and girls, let's rock your body. Shimmy, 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 baby. I can see you shake your body sway. Yeah, yeah. Ay, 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 ay. Everybody shimmy. Turning, turning, turning around. Here we go down and now. JSV, JSV, JSV is a wonderful world. JSV, JSV, on a colorful day. I'm waiting for you. You waiting for me. We waiting for eternity.